วันนี้เราจะไปงานรับปริญญาของเพื่อนในกลุ่ม Data Set
โอ้เสียงกุญแจค้างไว้ที่รถ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟร้านประจำของเราร้านหนึ่งนะครับ
ใช่
ชื่อร้านว่าเพนนะครับ เฮ้ยอยู่ดีก็มีร่องนั่ง
มีคนตัวเซ็ตเลยนะ
จริงเหรอ
ทีมงาน
เนี่ยมีทีมงานด้วยเหรอ
เสกเข้ามา
แล้วก็ให้ดูทีมงานข้างหลังเรานะฮะ
น้องเจนนี่นี่น้องเจนนี่
น้องเจนนี่ข้างนี้น้องลิซ่าอยู่เลย
ใครเห็นนะ นี่น้องลิซ่าใครเห็นนี่ทักทายได้อันนี้เป็นร้านกาแฟที่ผมกับเกิ้ลมานั่งกินกันเป็นประจำ
คั่วเองชงเองทำเองทุกอย่างทุกอย่างคือเขาจะคั่วเองหมดเลยจะมีแค่เมล็ดกาแฟตัวเดียวที่เขาเอาเข้ามา
นำเข้ามาใช่ใช่ใช่วันนี้เราจะไปงานรับปริญญาของเพื่อนในกลุ่ม
ที่เขาไม่ได้คั่วเอง
Data Set โดยที่ธีมวันนี้มันอะรับปริญญาเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มเพราะฉะนั้นของที่เอามาให้เพื่อนที่ใช้ในการถ่ายรูปเนี่ย
คือมันจะไม่เกิดช่อดอกไม้ช่อแบงค์อะไรธรรมดา
คือหลายคนรับปริญญาก็จะใช้สิ่งนี้
ไม่เป็นงั้น
แบบเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ตุ๊กตาไม่มีเราไม่มี
ไม่มีแต่ของเราเนี่ยคือเตรียมเป็นพิเศษก็คือใช้ระยะเวลาในการเตรียมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะวางแผนใดๆแล้วของเกิลเนี่ยผมว่าของเกิลนี้อาจจะอยู่ในหมวดที่พีคที่สุด คือของกูว่ากูหนักแล้วนะของมึงนี่เอาเรื่องอยู่อะ
หนักกว่า
เดี๋ยวไปดูภาพของมุมของตอนบ้างไม่รู้ว่าเขาตอนมาไงเขาขับรถมาแต่ของเราขับมอเตอร์ไซค์มา
บอกให้มันถ่ายมามันถ่ายด้วยไหม
นั่นน่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องรอดู
ไม่รู้
footage
ไว้ใจไม่ได้ไปเจอกันที่มอ
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่คณะวิศวะ
วะ
ของม.รังสิตกันที่เรียบร้อยเราทั้งสองคนได้เดินเข้ามาเพื่อที่จะมาพบเจอกับเพื่อนแต่หาเพื่อนไม่เจอ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แนะนำหน่อยคนดูไม่รู้จักแนะนำก่อน
เดี๋ยวให้รู้จักมาเลยเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
เฮ้ย แต่จริงๆอ่ะม.รังสิตอ่ะม.รังสิตมันจะต้องมี
มันมีเมื่อกี้ผมขับมาขาวตลอดทางเลย
แต่ตรงนี้มันตึกวิเคราะห์ไง
ไม่ใช่กูนั่งนี่มืดมนมากเลยนะ
มาดูวันนี้เราเตรียมของมาให้ชิคด้วยคือทุกปีเนี่ยเขาจะให้ดอกไม้กันใช่ไหมฮะซึ่งผมรู้สึกว่าดอกไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสิ้นเปลืองอ่ะเราใช้ประโยชน์ไม่ได้
คือซื้อมาแล้วบางทีบัณฑิตไม่ได้เก็บบัณฑิตก็จะเอาไปทิ้ง
ใช่ไปทิ้ง
ใช่อย่างชิคเนี่ยเป็นคนที่
รักสุขภาพ
ชอบของที่มีประโยชน์
รักสุขภาพ
รักสุขภาพวันนี้เรา
ดูจากหุ่นดูจากหุ่นดูจากหุ่น
<laughs> ดูจากหุ่นมัน
ใช่เป็นคนแบบรักสุขภาพชอบกินคลีนเป็นคนชอบตัก
ใช่ ใช่เราก็เลยเตรียมพวกนี้มาให้เขานะฮะ
นี่
โอ้
แทนดอกไม้
ที่บ้านก็คงจะได้กินแกงเทโพมาสัก4 วัน อันนี้ก็เอาไปทำจับฉ่าย
นี่ เป็นช่อนะฮะเป็นช่อ
มันเป็นคนชอบอะไรอะบัฟมันนี่อย่างเงี้ย
เห็นข้างหลังด้วยนะอันนั้นอะจะสีเลยนะโอ้โห
อันนี้ของใคร
ของแฟนกูเอง
อ๋อ
และนี่เป็นสส เดี๋ยว
ตอนนี้คือเพื่อนเราเนี่ยออกมาจากหอประชุมแล้ว
กูจะบอกให้ว่าอย่างแรกที่เราต้องทำนะเปิดคลิป เปิดคลิปไอ้สัตว์เอ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ
อันนี้
Vlog พ่อบ้านไม่ได้เปิดคลิป
พูดมาตั้งนานแม่งไม่ไปเปิดคลิปนะ
วันนี้แต่ว่าไม่มีคชาแสดงว่าเรามาทำเรื่องดีๆกันนะฮะ
ใช่ ที่ดี
เรื่องดีๆก็ชาไม่เคยมาเลยนะ
ไม่มาไม่ดี
ไม่ดี
ไม่มีเลย
ไม่มา
ของที่เราให้ก็มีประโยชน์ทั้งนั้น
ใช่ตอนนี้คือของที่ยังไม่ได้เปิดตัวของกู
ต้องดูสักหน่อยไหมระหว่างนี้ก็เดินไปเอาแล้วกัน
เดี๋ยวเดินไปเอา
ไปคือระหว่างที่พวกมึงถือไปเนี่ยคนเขาก็มองกันแบบ
ใช่และคนขำพี่อาร์ตเยอะมากพี่อาร์ตเดินมาถามตลอดทางว่าร้านหมูกระทะอยู่ไหนครับร้านหมูกระทะอยู่ไหนครับ
คุณว่าไอเด็กคนนี้คุ้นๆนั่นแหละ
เฮ้ยหน้าแปลก
อ้าวไอ้กัน
สวัสดีครับผม
ๆใครวะ
คนที่หล่อที่สุดนะครับหล่อกว่าคนถือกล้อง
โอ้ไปดีกว่า
เดี๋ยว
เน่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 
ก็มาแล้วกูฝากถือของนะ
โอ้โหนี่คือของเกิลนะฮะ
อันนี้เราไม่ไปชิคกับพี่ ได้
พริกเกลือ
เฮ้ยระวังขาดนะเว้ยระวังขาดนะเว้ย
เฮียเฟี้ยวอ่ะพริก
มึงเคยดู
ไม่ได้มีแต่พริกเกลือให้ด้วย
เกลือมีเกลือด้วย
ให้ผมถือ
เอาไปเผาแช่งพวกมึงเนี่ยแหละ
ไปเดี๋ยวรอไปดูตอนเจอเพื่อนดีกว่าครับ ทุกคนเราถึงแล้ว
มันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าเราต้องหามัน
ทุกคนเราถึงแล้ว แล้ว
ตะโกนดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่มันชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊
เดี๋ยวรอแค่รอแค่รอ โอ้อะไรเจ๊ดี เดี๋ยวไม่หมด เฮ้ย
นี่กูสามพระภูมิหรือเปล่า
พริกมึงนี่สุดยอดอะ
ยังไงก็ไม่ซ้ำ คิดไว้แต่แรกเลยคิดไว้นานแล้วด้วยว่าแบบว่าอยากจะร้อยมาลัยให้ใครสักคนได้ร้อยใช่การร้อยมาลัยครั้งแรก
นี่คือการร้อยมาลัยครั้งแรกด้วย แค่เพื่อนต้องภูมิใจ
ใช่
อยากจะถามความรู้สึกหน่อยฮะเป็นไงฮะได้รับของวันนี้
รู้สึก มีประโยชน์ครับ แบบครบอาหารครบถ้วน
ประโยชน์มีทุกอย่างเลยโยนเพื่อน
คือเราจะเดินกันแค่นี้ก็หมดแล้วเหรอคลิปอะเฮ้ย
อยากเดินทั่วมอเลยเหรอ
มันไม่ถึงงานนี่ไม่ถึงงานคือรถเราอ่ะจอดอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอยากจะบอกว่าทุกคนรถพวกผมมาจอดอยู่ตรงนู้นข้ามไปอีกนิดนึงแต่ว่าในเส้นทางที่เราจะไปอ่ะเราจะไปทางนู้น
คือเราอะทำงานดนตรี
ใช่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 
เราชอบอะไรเสียงดังๆ
ใช่ใช่ใช่เราต้องไปอยู่กับเสียงสักนิดนึง
ไม่จริงหรอกไอหนึ่งมึงอยากเดินดูสาวไอ้เหี้ยมึงอยากเดินดูสาวกูรู้
เฮ้ยคุณเคยเรียนที่นี่คุณเป็นไกด์คุณต้องแนะนำสักหน่อยนะคือเราจะไปดูรอยยิ้มของบัณฑิตที่ดีใจต่อการจบการศึกษาถูกไหม
ใช่
นั่นแหละครับยอดเยี่ยมนะ
ยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยม
พี่หนึ่งสวัสดีครับพี่เกิ้ลเนี่ยครับ
เอาไปแล้วเจอกัน
บ๊ายบายครับ
บาย
อย่าลืมติดตามนะพ่อบ้าน Headquarter ครับ
เย็นแค่ขายของ
ฝากช่องให้ด้วย
ช่วงมหาวิทยาลัยเป็นช่วงที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วคือการสร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนๆ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ยิ่งมี connection เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับตัวเรามากแค่นั้น
จริงๆตั้งแต่เราสมัยเราเรียนเราก็ควรจะสร้างเพจแล้ว เพจอะไรรู้ไหม
ใช่ไหมเพจอะไร
เพจสัมพันธ์
เว้ย เกิดเรื่องอะไร
โอ้เสียงกุญแจขาวมาที่รถ
เฮ้ยแต่รถมึงจอดอยู่คันสีขาวใช่ไหมใช่รถมึงไหมอ๋อแต่เสียบไว้ตรงที่เปิดอันนั้นป่ะเปิดเบาะ
ไม่เสียบคือเปิดเบาะก็เสียบไว้ตรงนั้นแหละ
เอาแล้วทุกคนมารู้กันว่ากุญแจรถจะอยู่ที่รถเกินหรือเปล่านะครับ สาวมาครับบีบครับตุ้ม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  ไปฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหยังคาอยู่นะฮะ
โอ้ นี่แหละเริ่มคึกคักแล้วมึงเอ้ย
โอ้โหเกินทำไมไม่มาเดินแถวนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย โอ้ว้าว โอ้ว้าว โอ้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
พาวนรอบนิเทศหนึ่งรอบ
โอ้ว้าว โอ้ยไอ้เกิด
ใช่ไหมสว่างมาก
โอ้ย
คนแสงมันสว่างมาก
ใช่มันโอเวอร์มาก
โอ้ย
โอ้ย แล้วคือยังไง
ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งเพราะว่าเด็กดนตรีไปเข้าหอประชุมกันหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่จุดรับปริญญาหรออาคารมันเหมือนโรมรับปริญญามาก
ใช่ ไม่มันเป็นฮอลไว้แสดงดนตรี
อ๋อเป็นฮอลเหรอ
เป็นฮอล
ฮอลที่เวลาอมแล้วมันจะเย็นๆเฮ้ยขับรถ
ๆก็เย็นส่งฮอนครูไปอะไร
นี่วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตเอ้าแบตจะหมดแล้วโอ้ว้าวแบตจะหมด
เออ
ปิดคลิป
ปิดคลิป